สวัสดีครับ ตอนนี้เรามากันไกลแล้วนะครับ กับหัวข้อบันทึกหลักฐานภาพวาดโบราณที่ระบุว่าสมัยก่อนนั้น เคยมียักษ์อาศัยอยู่ร่วมกับพวกเรา มาดูภาพต่อไปกันครับ อยากบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ทางผู้บรรยายเองเนี่ยชอบเรื่องเหนือธรรมชาติมากๆนะครับ ชอบเรื่องมนุษย์ต่างดาว ชอบเรื่องสิ่งมีชีวิตที่เกินจะคาดเดาด้วย แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ว่าสามารถอธิบายได้ด้วยหลักความจริง ดังนั้นการทำคลิปอธิบายเรื่องพวกนี้มันคือการคัดกรองนะครับ ค้นหาข้อมูลปลอมให้พบ ลบมันออกไปจากสมองก่อน ให้มันเหลือแต่เรื่องจริงๆ ซึ่งถ้าเรื่องจริงนั้นมันสนับสนุนว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องจริง มันก็จะเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับ แต่เราต้องค้นหาต้นสายปลายเหตุต่างๆ รวมถึงความเห็นจากฝ่ายที่ไม่เชื่อมาประกอบร่วมกันเสียก่อนด้วยนะครับ ถึงค่อยมาตัดสินใจกัน มาดูกันที่ภาพนี้ มันเป็นภาพสองภาพที่ถูกนำไปเทียบกับสิ่งก่อสร้างขนาดยักษ์ คือแบบแค่นี้เขาก็เอามาเป็นประเด็นเลยเนี่ย ก็ได้ครับ เรามาตรวจสอบกันสักนิด เอาภาพบนก่อนนะครับ มันน่าจะเป็นภาพวาดของอียิปต์ใช่ไหมครับ ชายสองคนกำลังตั้งเสา ที่ถูกเข้าใจว่าเป็นเสาโอเบลิสก์ เสาแบบนี้ถือเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ด้านบนจะปิดปลายด้วยทรงพีระมิด พบได้ทั่วไปในแถบโบราณสถาน ปัจจุบันเนี่ยมีหลายชื่อครับ เรียกว่ากรีกโอเบลิสก์บ้าง อียิปต์โอเบลิสก์บ้าง โรมโอเบลิสก์บ้าง แต่หลักฐานส่วนใหญ่เนี่ยจะระบุว่าชาวอียิปต์เป็นผู้สร้างครับ ก็ลองดูที่ลวดลายของเสาโอเบลิสก์เต็มๆดูนะครับ ซึ่งผู้บรรยายเองก็ต้องขอเดาว่าด้วยข้อมูลที่ผู้บรรยายบอกไปเมื่อกี้ มันก็เลยทำให้โอเบลิสก์ถูกนำมาเชื่อมโยงกันกับภาพพวกนี้นะครับ แล้วภาพที่ยกมานี้ มันก็ต้องหาที่มากันก่อนใช่ไหมครับ ก็ได้นะครับ เพราะผู้บรรยายเนี่ยก็หาภาพเต็มเจอแล้ว มาดูกันก่อนครับ ตอนแรกเนี่ยเราเห็นกันแค่2คนมายืนถือเสาอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ พอมาเห็นภาพเต็มๆเนี่ยไอ้ภาพนี้มันก็กลายเป็นภาพธรรมดาไปเลยนะครับ เหมือนกับพวกเขากำลังแค่ทำงานกันอยู่ เสาปลายแหลมทั้งสองมันก็ดูเป็นแค่เสาทั่วไป ที่รายละเอียดจริงๆก็ไม่ค่อยจะคล้ายกับโอเบลิสก์เลยนะครับ ภาพนี้ปรากฏอยู่ในสุสานของขุนนางอียิปต์ท่านหนึ่ง ชื่อเรกไมเร่เชคอับอัลกานาน่าจะออกเสียงผิดแง่ๆนะครับ ใครที่ทราบคำอ่านจริงๆเนี่ยรบกวนแก้ไขให้ผู้บรรยายด้วยนะครับ มาดูภาพด้านล่างต่อไปนะครับ สิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นแรงงานชายกำลังแบกหามวัสดุบางอย่าง ที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็โดนนำมาผูกเข้ากับก้อนหินสี่เหลี่ยมที่ใช้สร้างพีระมิดครับ คงต้องใช้แนวทางเดียวกันก็คือ หาภาพเต็มๆมาดูกันก่อน ซึ่งก็คือภาพนี้ครับ พอเห็นภาพเต็มๆเนี่ยเราจะสังเกตพบว่าเหล่าคนงานมากมายเขากำลังก่ออิฐถือปูนกันอยู่นะครับมีบางก้อนขนาดเล็กบางก้อนก็ขนาดใหญ่และก็มีอยู่ก้อนหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆเป็นภาพจากสุสานของทางเรกไมเร่เช่นกันนะครับ เรกไมเร่เชอิกอัพอัลกานาเป็นชื่อของขุนนางเป็นข้าราชการในราชวงศ์อียิปต์โบราณยุคใหม่เป็นราชวงศ์ลำดับที่18ของราชวงศ์ทั้งหมดครับเรกไมเร่เป็นผู้ว่าการเมืองที่ระบุชื่อเมืองก็คือเมืองทีฟส์นะครับอยู่ในรัชสมัยของฟาโรห์ทุตโมสที่3ถึงฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่2หรือประมาณ 1,400 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งภาพทั้งข้างบนข้างล่าง2อันเนี้ยถูกระบุว่าอยู่ในสุสานของเรกไมเร่ทั้งสิ้นครับดังนั้นภาพพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นการถ่ายทอดกระบวนการสร้างสุสานจริงๆเพียงแต่มันจะใช่การสร้างพีระมิดจริงๆหรือเปล่าล่ะก็ต้องค้นหากันต่ออีกสักนิดนะครับ ผลที่ได้ก็เนี่ยครับสุสานของเรกไมเร่ ดูแล้วมันก็เป็นแค่สุสานเฉยๆนะครับไม่ใช่พีระมิดเลยมันไม่มีตรงไหนเหมือนพีระมิดสักอย่างและที่เนี่ยก็ไม่ใช่สุสานหุบเขากษัตริย์ด้วยนะครับคนละที่กันรายการสารคดีบางรายการเขาเรียกว่าหุบเขาขุนนางนะครับดังนั้นภาพที่อ้างว่าเป็นหลักฐานเกี่ยวกับแรงงานยักษ์ทั้งสองภาพเนี้ย มันก็ไม่น่าจะใช่การสร้างพีระมิดและก็ไม่ใช่การสร้างเสาโอเบลิกส์ใดๆนะครับแต่น่าจะเป็นการบันทึกกระบวนการสร้างสุสานแห่งนี้หรือเปล่า เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าครับว่าเขามีก้อนอิฐขนาดยักษ์เท่าพีระมิดอยู่ตรงไหนกันบ้าง จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของตัวสุสานมันเป็นสิ่งก่อสร้างแบบก่ออิฐถือปูนจริงๆนะครับบางจุดเป็นการปั้นขึ้นรูปด้วยถือเป็นงานฝีมือที่มีรายละเอียดมากกว่าพีระมิดอีกนะครับเพียงแต่มันไม่มีอิฐหรือก้อนหินก้อนไหนที่มีขนาดใหญ่เท่าพีระมิดเลย สุสานลักษณะเนี้ยถูกดำริขึ้นมาเนื่องจากฟาโรห์ในยุคหลังๆเขามองว่าการสร้างพีระมิดมันดูสิ้นเปลืองมากเกินไปก็เลยไปหาเนินเขามาก่อสร้างต่อเติมแล้วใช้ลิ่มแกะสลักทำการขุดลงไปในหุบเขาแห่งนั้นเพื่อทำเป็นสุสานขนาดทุตอังอามูลหรือตุตันคาเมนท่านก็อยู่ในสุสานนะครับไม่ได้เจอในพีระมิดดังนั้นภาพวาดที่สุสานเรกไมเร่เนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องกับพีระมิดแน่นอนนะครับ เชื่อไหมครับผู้สนใจประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องยักษ์กันเลยแต่มองว่าทำไมเหล่าคนงานที่ถูกวาดในภาพพวกนี้ถึงได้มีผิวสีน้ำตาลเข้มล่ะ หรือว่าพวกเขาเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาจากประเทศแอฟริกาหรือเปล่า ซึ่งก็มีบางคนแย้งนะครับว่าบางทีคนอียิปต์สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่นิยมสวมเสื้อกันเลยตากแดดจนผิวเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือเปล่าไม่มีตรงไหนเลยนะครับที่เขาพูดว่าทางอียิปต์ใช้ยักษ์ในการสร้างโอเบลิสหรือสร้างพีระมิดเลยนะครับดังนั้นนะครับเรื่องนี้ก็น่าจะหาข้อสรุปได้แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคิดว่ามันมีรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองบอกกันได้นะครับ ยังพอมีเวลานะมาดูภาพต่อไปกันดีกว่า นี่ก็อีกภาพนะครับที่ถูกระบุว่าเป็นยักษ์ในสมัยอียิปต์โบราณ ที่ใต้ภาพเนี่ยมีการใส่กรอบตัวหนังสือให้เห็นด้วยมีมนุษย์ชายหญิง2คนที่มีขนาดเล็กกว่า4คนที่เขาแบบตัวใหญ่กว่าแบบยักษ์ชัดๆเลยใช่ไหมโดยระบุใต้ภาพว่านั่นไงขนาดของเหล่าคนรับใช้ที่อยู่ใต้อานัตของชาวยักษ์ ทำไมไม่คิดว่าเป็นคนแคระบ้างนะ เช่นเคยครับยกมาถามกันง่ายๆสบายๆนะครับเอามาถามมิติที่6คำถามง่ายๆแบบนี้นะครับพอมาเจอมิติที่6ก็มันก็ต้องตอบแบบยากๆเยอะๆทุกทีเหมือนแบบข้อสอบปลายภาคยังไงก็ไม่รู้นะแบบถามสั้นๆแต่ตอบยาวอะไรแบบนี้ ไม่รู้จะบ่นทำไม ภาพแบบนี้นะครับหาพบได้ทั่วไปเลยครับส่วนใหญ่พบในสุสานกษัตริย์กับสุสานเรกไมเร่ที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคหลังๆนะครับมันเป็นยุคที่ไม่มีใครสร้างพีระมิดกันแล้วถือว่าเป็นยุคที่เจริญกว่าแต่ไม่แสวงหาความยิ่งใหญ่แบบเดิมๆคือไปหาความยิ่งใหญ่แบบไปอยู่เนินเขาหุบเขาอะไรแบบนี้กันเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาล้วนรู้ดีว่าบรรพบุรุษของชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขึ้นมาได้อย่างไรซึ่งนักโบราณคดีชาวอียิปต์เองเขาก็พยายามชี้แจงขั้นตอนการสร้างพีระมิดให้ชาวโลกได้รับทราบตลอดมานะครับเพียงแต่ว่าชาวโลกที่ไม่ใช่ชาวอียิปต์เนี่ยกลับได้รับทราบเรื่องพวกนี้น้อยมากโดยเฉพาะอย่างในบ้านเราเนี่ยความรู้พวกนี้หลายครั้งหลายหนต้องไปเสียเงินแลกมาทั้งสิ้นนะครับ คือหมายถึงเสียเงินไปซื้อรายการสารคดีหรือว่าไปจ่ายเงินดูรายการสารคดีเพื่อจะได้รู้คำตอบแบบนี้นะครับ พอมันเป็นแบบนี้ก็ทำให้ผู้คนทั่วไปที่ไม่สามารถเข้าหาสื่อที่ถูกต้องได้เนี่ยหันไปค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่ก็แบบคัดกรองข้อเท็จจริงได้ยากมากๆผู้บรรยายเองก็ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดด้วยนะครับแต่ก็พอจะสรุปได้ว่าภาพคนตัวเล็กที่เห็นเป็นคนรับใช้ที่ปรากฏอยู่ในหลายภาพหลายแห่งของอียิปต์โบราณนั้น พวกเขาถูกวาดให้ตัวเล็กเพราะว่าเป็นข้ารับใช้นั่นแหละครับจะให้ดูเท่าเทียมกับเจ้านายได้ยังไงกันบางภาพเนี่ยก็เป็นลูกๆของเจ้านายซึ่งก็ต้องเข้าใจนะครับว่าองค์ความรู้ด้านศิลปะของคนยุคโบราณนั้นยังไม่ถูกพัฒนาเหมือนกับคนปัจจุบันนะครับ พวกเขาไม่เคยเรียนรู้เรื่องสัดส่วนทางร่างกายไม่รู้จักคำว่ากายวิภาค ขนาดพวกเราเองเนี่ยเคยได้ยินคำพวกนี้แต่ก็วาดรูปให้มันมีสัดส่วนแบบไม่เพี้ยนเนี่ยยังทำไม่ค่อยจะได้กันเลยใช่ไหมครับช่างอียิปต์โบราณเหล่านี้เขาแค่ถูกเกณฑ์มาให้มาวาดตกแต่งภายในสุสานเขาก็วาดภาพตามที่เขาเข้าใจภาพเจ้านายดูแล้วก็ต้องรู้ว่าเป็นเจ้านายข้ารับใช้ดูแล้วก็ต้องรู้ว่าเป็นคนรับใช้ใช่ไหมครับ แต่มันก็มีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่ถูกถามกันมาว่าตกลงว่าคนตัวใหญ่ในภาพนี้คือใครกันแน่แล้วคนตัวเล็กๆเป็นคนจริงๆหรือไม่ ภาพนี้ครับ คนตัวใหญ่2คนกับคนตัวเล็ก3คนทางซ้ายเนี่ยคนตัวใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายกำลังจูบกับคนตัวเล็กเสียด้วย ไม่สิคนตัวเล็กนั่นอย่างกับมนุษย์ต่างดาวเลยแถมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วยส่วนคนตัวใหญ่ทางขวาเหมือนกำลังคุยกับคนตัวเล็กอีกคนซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีคนตัวเล็กอีกคนกำลังยืนพิงไหล่คนทางขวาอยู่ด้วยนะครับสุดๆเลยนะครับเนี่ย แล้วภาพเนี้ยมันเป็นภาพของใครใช่ยักษ์จริงหรือเปล่า เนื่องจากภาพนี้มันโด่งดังมากนะครับทำให้ผลการค้นหาสามารถระบุคำตอบออกมาได้เป็นกระบวนการแบบนี้นะครับ อันดับแรกภาพนี้ชื่อว่าอาเคนาเตนเนเฟอร์ติติกับลูกสาวทั้ง3ของพวกเขา ภาพแกะสลักภาพนี้ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ชื่อนอยเอสกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันครับขนาดของมันไม่ใหญ่สักเท่าไหร่จึงถูกตั้งแสดงไว้แบบไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นัก แสดงว่ามันต้องมีเงื่อนงำใช่ไหม นักโบราณคดีบอกว่าสาเหตุที่บุคคลในภาพถูกแกะสลักให้มีสัดส่วนผิดเพี้ยนขนาดนี้มันมี2สมมติฐานครับสมมติฐานแรกอาเคนาเตนท่านอาจจะมีปัญหาด้านพันธุกรรมเพราะว่านอกจากภาพนี้อาเคนาเตนที่ปรากฏอยู่ในหลายภาพแกะสลักไปจนถึงรูปปั้นของเขาจะดูมีลักษณะผิดปกติครับคือที่ช่วงอกแคบพุงโรคอยาวเหมือนคนขาดสารอาหารไม่ก็มีอาการป่วย ใบหน้าก็ดูเรียวยาวกว่าปกติด้วย ไม่ต่างกับท่านเนเฟอร์ติติที่แม้จะมีใบหน้างดงามแต่รูปร่างของนางก็ดูคล้ายกับคนขาดสารอาหารเช่นกัน ซึ่งถ้าไม่ใช่อาการป่วยที่เกิดจากพันธุกรรมนักโบราณคดีเขาก็มีอีกสมมติฐานนะครับนั่นก็คือมันเป็นเพราะค่านิยมของตัวศิลปินนั่นแหละครับ ยุคนั้นเขาอาจจะชอบปั้นรูปร่างให้ดูเหมือนคนขาดสารอาหารมั้งหรือไม่ก็มันก็คงไม่ต่างจากบ้านเรานะครับที่จะมีนักวาดภาพบางคนวาดตัวการ์ตูนออกมาให้มีลักษณะผิดเพี้ยนอย่างของไทยเนี่ยก็มีนักวาดในเครือข่ายหัวเราะนะครับที่จะวาดคนออกมาลักษณะใกล้เคียงกับอาเคนาเตนเลยก็คือช่วงอกแคบมีพุงโรขาเล็กอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวศิลปินเองเนี่ยเขาคงไม่คิดหรอกนะครับว่าการแกะสลักให้เจ้านายทั้งสองพระองค์รวมไปถึงลูกๆของพวกท่านจะส่งผลทำให้คนปัจจุบันหลายคนมองเห็นว่าภาพนี้มันเป็นภาพวาดที่มีนัยยะไปในแนวทฤษฎีสมคบคิดแบบเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างเป็นยักษ์บ้างอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็นะครับโดยทั่วไปเนี่ยนักวิชาการสาขาโบราณคดีพวกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะอธิบายสาเหตุของความผิดเพี้ยนที่มีอยู่ในภาพพวกนี้สักเท่าไหร่ประมาณว่าไม่เห็นจะต้องอธิบายเลยแบบนะใจร้ายน่าดูเลยนะพอพวกเขาอธิบายกันออกมาทีก็จะแบบจริงเหรอเนี่ยเพราะว่าแบบนั้นจริงๆเหรอทำให้คนที่เขาคิดไปเองก่อนหน้าแบบเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นยักษ์อะไรแบบนี้เขาก็ยอมรับไม่ค่อยได้นะครับก็แบบไม่อธิบายกันตั้งแต่แรกไงปล่อยให้เรางงกันอยู่ก็เดากันไปอะไรแบบเนี้ย มาดูเรื่องความรู้กันบ้างนะครับภาพแกะสลักชิ้นนี้ถูกนักวิชาการโบราณคดีมองว่ามันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าท่านฟาโรห์อาเคนาเตนนั้นไม่ได้สนใจเรื่องศรัทธาต่อความเชื่อด้านศาสนาสักเท่าไหร่ จากบันทึกอาเคนาเตนเขาปฏิเสธที่จะนับถือเทพเจ้าอามูลแล้วหันไปนับถือเทพเจ้าอาเตนยกให้เป็นเทพเจ้าสูงสุดวงกลมที่อยู่ด้านบนจุดตรงกลางภาพก็คือหลักฐานนั้นครับมันคือดวงอาทิตย์ที่หมายถึงเทพอาเตนกำลังให้พรแด่อาเคนาเตนกับพระนางเนเฟอร์ติติเป็นการให้พรแบบโดยตรงไม่ผ่านเหล่านักบวชหรือพวกปุโรหิตกันเลยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านการทำพิธีทางศาสนาเลยนะครับ และรู้ไหมครับพอหมดรัชสมัยของอาเคนาเตนแล้วเนี่ยราชวงศ์อียิปต์เขาก็กลับมานับถือเทพอามูลเหมือนเดิม อีกจุดนะครับที่ทำให้นักโบราณคดีเขารู้สึกว่าภาพนี้มันแปลกก็คือภาพแกะสลักเนี้ยมันมีขนาดเล็กเกินไปคือความสูงของมันเนี่ยมีแค่32เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับยาวกว่าไม้บรรทัดนิดเดียวว่าไหมครับ นักวิชาการบางท่านก็เลยมองว่าบางทีเจ้าสิ่งนี้มันอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสุสานแต่เป็นภาพที่ชาวบ้านทำขึ้นมาเองและขายให้ชาวบ้านด้วยกันมาซื้อไปเพื่อนำไปสักการะหรือนำไปตั้งโชว์ในบ้านกันหรือเปล่า ลองนึกแบบนี้ก็ได้นะครับสมมุติว่าเราออกไปเดินเล่นที่ตลาดแล้วก็เห็นภาพวาดครอบครัวสักภาพที่เห็นแล้วแบบน่ารักจังเลยอ่ะแล้วก็ซื้อภาพนั้นกลับไปที่บ้านอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับคือแบบมันไม่ใช่ผลงานระดับช่างในวังหรือช่างระดับสูงไม่ใช่งานแบบ official ด้วย ถามว่าแล้วทำไมทางพิพิธภัณฑ์เขาถึงไม่ได้ระบุว่าเจ้าแผ่นภาพที่ระลึกแผ่นนี้ไปขุดได้มาจากที่ไหน ก็น่าจะพอเดาได้นะครับสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยุคสมัยที่ชาวยุโรปเข้าไปทำการสำรวจอารยธรรมอียิปต์โบราณมันจะมีพวกหัวขโมยที่ได้ของพวกนี้มาจากการขุดบ้างขโมยมาบ้างที่ไม่รู้ว่าไปได้มาจากไหนกันแน่ทางพิพิธภัณฑ์เองเขาก็ได้มันมาผ่านการซื้อขายกันอีกต่อนะครับแบบว่าพวกหัวขโมยไปขายให้พ่อค้าในตลาดมืดแล้วก็มีชาวยุโรปสักคนจ่ายเงินซื้อเอามันกลับมาที่บ้านแล้วก็นำไปขายให้ทางพิพิธภัณฑ์ก็เลยไม่มีประวัติอะไรนอกจากการเดาไปก่อนของนักวิชาการนี่แหละครับ ซึ่งคนปัจจุบันที่ไม่เข้าใจสังคมยุคนั้นเนี่ยพอมาเห็นภาพอะไรแบบนี้เข้าก็แบบเห็นไหมมนุษย์ต่างดาวแน่ๆนั่นไงยานอวกาศไม่ก็นั่นไงมนุษย์ต่างดาวโบราณกำลังแสดงความรักอยู่กับยักษ์ เนอะก็หมดแล้วนะครับกับภาพที่ถูกนำมาสอบถามมันทำให้ผู้บรรยายเริ่มสงสัยขึ้นมาอีกเรื่องครับ ทำไมมนุษย์ธรรมดาอย่างเราถึงเชื่อว่าโลกของเรานี้เคยมียักษ์อาศัยร่วมกับมนุษย์มาก่อนล่ะ ทำไมกันนะ ไว้มีโอกาสผู้บรรยายจะรีบค้นคว้าเรื่องนี้แล้วนำมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าทำไมเราถึงเชื่อว่าโลกของเรานั้นเคยมียักษ์